สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวนากะสิมาอัปเดตดอกกระเทียมบานให้เบิ่งเด้อค่ะ ที่เคยได้สัญญาไว้ว่าสิถ่าย ตอนนั้นถ่ายดอกตูมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สัญญาว่าสิถ่ายดอกเวลาเพิ่นบานแล้วสิถ่ายมาให้ได้รับชมไหมคะ แต่ทีนี้สาวนาก็ลืมค่ะ เพื่อมาฮู้เมื่อมารู้โตอีกทีนึงกะ เพิ่นบานจนสิโรยแล้วไหมคะพี่น้อง นะคะ บานเต็มที่แล้ว อันนี้คือบานเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่โรยนี่นะ คือบานสวยงาม แต่เขาเป็นช่อเล็ก เขาก็ร่วงไปบ้างแล้วแหละเนี่ยนะ ที่เพิ่นร่วงไปที่มีเกสรชี้ออกมาสีขาวๆเนี่ย เพิ่นบานแล้วเพิ่นก็ร่วงลงไป นี่ค่ะ งามแฮงพี่น้อง เพิ่นบานแล้วเพิ่นก็ร่วง เพิ่นสิบานบ่พร้อมกันเนาะค่ะ จะบานไม่พร้อมกันเนาะ อันนี้เพิ่นถืกฝนไหมคะ เพิ่นโดนฝน นี่ ซอใหญ่ เพิ่นถืกฝน เพิ่นกะยุบลง เพราะว่าฝนตก ลมพายุเข้าไหมคะ ลมพายุเข้า อันนี้เก็บภาพอันดอกกระเทียมบานนะคะ มาฝากพี่ฝากน้อง สิให้เบิ่งไปทีละซอเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือซอหนึ่ง นี่อีกซอหนึ่ง ซอนี้แฮงใหญ่ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกเพิ่นแก่เต็มที่แล้ว อันนี้คือขั้วช่อ ช่อนี่ใหญ่แฮงค่ะ ใหญ่กว่าทุกช่อเลยช่อนี้นะ เนี่ย ใหญ่มาก อยากให้เบิ่งแบบใกล้ชิดนะคะ <laughs> แมงไม้กะบินกายหน้าไป ย้านแม่นแมงภู่ก็เลยย้านสะดุ้งไปบางอย่างเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากทุกคน งามแฮงค่ะ อันนี้เพิ่นยังตูมอยู่ เพิ่นยังบานบ่หมดกัน อันนี้ก็อีกช่อหนึ่ง ช่อนี้ยังตูมเยอะอยู่ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิบานเบิดค่ะนี่นะ ยังอันนี้เพิ่นจะทยอยบาน อันนี้คือตูมแบบตูมเต็มวัยแล้ว รอที่จะบานพรุ่งนี้เช้าก็เบ่งบานเต็มที่แล้วจ้านี่นะ สวยงามแฮงค่ะ อันนี้ก็อีกช่อหนึ่ง ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบานแล้วก็มีการยุบตัวเป็นของธรรมดานะคะ มันจะมีสีชมพู แซมม่วงนะคะ สวยงาม กระเทียมเถาหรือว่ากระเทียมเครือเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่สาวนาถ่ายให้เบิ่งช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ช่อหย่อนลงมาน่ะ ตอนนี้นะเพิ่นบาน บานแล้วก็เลยเก็บช่อขึ้นมาค้างไว้ตรงนี้ ไม่อยากให้เพิ่นหย่อนลงไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้จ้า ที่จริงฝั่งโน้นก็มีด้วยค่ะ ฝั่งโน้นก็มี เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งโน้นมีแต่มีไม่เยอะ อันนี้คือยังสด บานสดๆเลยค่ะ บานใหม่ๆเลยนี่ อันนี้บานสดๆ บานใหม่ๆเลย นี่อัปเดตดอกกระเทียม โอ้โห งามแฮงพี่น้อง งามแฮง งามแต๊งามว่างามหลายๆค่ะ ให้เบิ่งไปทีละช็อตเด้อพี่น้อง งามเกินคำบรรยาย เบิ่งเนี่ยค่ะ งามเกินคำบรรยายพี่น้องเอ้ย โอ้ กินกับปะได้ เป็นไม้ประดับกับผัดงาม โอ้ย เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อค่ะเด้อ เอ้ย อันนี้ค่ะ ฝั่งนั้นก็หลายอยู่ แต่ว่ามันบังค่ะ <laughs> มันบังค่ะ ก็เลยเก็บภาพฝั่งเดียวให้เบิ่งซะเนาะ ให้เบิ่งฝั่งเดียวค่ะ อันนี้ภาพทางเทิงของเพิ่นนะคะนี่ ภาพทางเทิงของเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิลามไปทางพุ้นนะคะ สวยงาม เดี๋ยวยายนาสิย้อนกลับไปถ่ายฝั่งพุ้นมาให้เบิ่งนะคะ ค้างเพิ่นบ่กว้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นดก ดอกเพิ่นดกค่ะ ดอกเพิ่นดกแฮง นี่จ้ะ อันนี้คือภาพรวมของกระเทียมเถานะคะ ที่ดอกบาน มีทั้งที่บานใหม่ มีทั้งที่เริ่มยุบตัวลงไปแล้ว ก็คือสวยงามค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก งามแฮง งามหลายพี่น้องป้องปาย งามแฮงๆค่ะ ขนาดดอกเพิ่นเริ่มยุบแล้วก็ยังส่ำนี้ค่ะ โอ้ย เสียดายที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คือเบิ่งซ้อนั้นแม่นบ่คะนี่ ที่เพิ่นบานใหม่ๆนี่ เนี่ย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนี่ย คือช่อนี้คือบานทีหลังเลย บานนำหลังหมู่นี่เพิ่นสิงามแฮงค่ะ เห็นบ่ มันสิได้อรรถรสเนาะ แต่ว่าอันนี้นี่คือเพิ่นบานในระดับหนึ่งแล้ว บานจนโรยแล้วเนาะ ว่าเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ บานจนโรยแล้วค่ะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต เพราะว่าเวลาเฮาซูม เวลาขยับโตนี่เพิ่นสิสั่นนะคะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ หลานน้อยก็เล่นอยู่ไกลๆก็ไม่พูดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้สาวนาก็เก็บภาพดอกกระเทียมบานนะคะ มาฝากตามที่ได้สัญญาไว้ อัปเดตมาให้เบิ่งนะคะ ก็คือเบิดชุดนี้แล้วก็สิบ่ได้มีให้เห็นนะคะ ต้องรอชุดที่สองค่ะ จักว่าเพิ่นสิเป็นดอกอีกเมื่อใด อีกดนอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือชุดแรกของกระเทียม ดอกกระเทียมปีนี้จ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะเด้อ แมงภู่เพิ่นก็มาตอมค่ะ เห็นบ่คะ เพิ่นมาหาตอมซ้อดอกกระเทียมนะคะ อยู่ตรงซ้อที่มันงามๆ กว่าหมู่นั่นแหละ ที่สาวนาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า คลิปหน้าจั่งหาแนวสาระดีๆ หาสิ่งสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า